คอลัมน์กาแฟดำ เมื่อบริษัทมะกันถอนตัวจากแหล่งก๊าซยาดานาพม่า ผลข้างเคียงจากสงครามกลางเมืองพม่าต่อไทย คือการบริหารแหล่งก๊าซยาดานา ที่ผู้ถือหุ้นสหรัฐคือเชฟรอน เพิ่งประกาศถอนหุ้นออกไปเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา โดยปตท.สผ.แจ้งตลาดหลักทรัพย์ไทยว่าเชฟรอนได้ตัดสินใจถอนตัวออก และได้โอนหุ้น 41.1% ให้ปตท.และรัฐวิสาหกิจเมียนมา โดยบริษัทพลังงานยักษ์สหรัฐแห่งนี้ แจ้งว่าสาเหตุที่ถอนตัวเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ และโยงถึงการก่อรัฐประหารในเมียนมา กับการปราบปรามประชาชนของรัฐบาลทหารที่ตามมา ก่อนหน้านี้เป็นเวลากว่า 2 ปี บริษัทเชฟรอนได้ประณามเหตุความรุนแรง และการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เมียนมา และประกาศไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าจะมีการถอนตัวจากแหล่งก๊าซแห่งนี้ แทนที่จะขายหุ้น 41.1% ในบ่อก๊าซ และบริษัทเชฟรอนได้โอนหุ้นให้กับบริษัทปตท.สผ.ของไทย และรัฐวิสาหกิจน้ำมันและก๊าซของเมียนมา ชื่อว่าบริษัทเมียนมา Oil and Gas Enterprise หรือ MOGE ปตท.สผ.ผู้ดำเนินการแหล่งก๊าซออกมากล่าวเมื่อวันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมาว่า หุ้นในยาดานาของบริษัทเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่ 62.95% การถอนตัวดังกล่าวสืบเนื่องมาจากความตั้งใจของเราที่จะออกจากเมียนมาในลักษณะที่ต้องมีการควบคุม และต้องการจะถอนตัวหลังการรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2564 และหลังจากเหตุวิกฤตด้านมนุษยธรรมที่กำลังดำเนินอยู่ โฆษกเชฟรอนบอกในแถลงการณ์ ในหนังสือของปตท.สผ.ถึงตลาดหลักทรัพย์นั้น ได้แจ้งว่าจะเดินหน้าบริหารแหล่งก๊าซแห่งนี้ต่อไป เพราะมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์พลังงานต่อไทยและเมียนมา แน่นอนว่ารัฐบาลไทยคงจะต้องถูกตั้งคำถามว่า การยังมีข้อตกลงกับรัฐบาลทหารพม่าในกรณีนี้ จะทำให้ถูกตีความว่าสนับสนุนการปกครองปัจจุบันที่ถูกประณามโดยสหประชาชาติและหลายๆองค์กรระหว่างประเทศหรือไม่ ถึงวันนี้ปตท.สผ.ยังยืนยันจะดำเนินการต่อไปเช่นเดิม แต่เชื่อได้ว่าคงมีการพูดจาระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลตะวันตก ที่ได้พยายามเรียกร้องให้ประเทศต่างๆทั่วโลกรวมทั้งไทยเข้าร่วมการคว่ำบาตรรัฐบาลทหารพม่าด้วย เหตุผลที่ทางการไทยให้กับประเทศตะวันตกในเรื่องนี้ก็คือ การที่จะรักษาไว้ซึ่งเสถียรภาพด้านพลังงานของไทยและพม่า ซึ่งมีผลกระทบต่อปากท้องของประชาชนทั้งสองประเทศ มิได้มีผลกระทบต่อรัฐบาลทหารพม่าแต่เพียงฝ่ายเดียว แหล่งก๊าซยาดานาตั้งอยู่ที่อ่าวมอตมะ โดยมีอัตราการผลิตก๊าซอยู่ที่ 6,000 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี โดย 70% ของก๊าซถูกส่งให้กับประเทศไทย และอีก 30% ถูกส่งให้ MOGE เพื่อนำไปใช้ในเมียนมา หน่วยงานของ MOGE ถูกยึดโดยรัฐบาลทหารหลังการรัฐประหารในปี 2564 ความจริงเชฟรอนได้เคยประกาศไว้ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2565 แล้วว่าจะถอนกิจการออกจากเมียนมา ต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว บริษัทพลังงานยักษ์แห่งนี้ก็ได้ตกลงที่จะขายทรัพย์สินที่นั่น รวมถึงสัดส่วนการถือหุ้นในแหล่งก๊าซยาดานา แต่ข้อตกลงนี้ถูกยกเลิกไป จนมีคำประกาศเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา กลุ่มเคลื่อนไหวไม่แสวงหาผลกำไร Justice for Myanmar แจ้งว่าที่เชฟรอนต้องถอนตัวนั้นเพราะเกิดแรงกดดันจากภาคประชาสังคมอย่างต่อเนื่อง ด้วยเหตุผลที่ว่าการที่บริษัทส่งรายได้จากโครงการก๊าซให้รัฐบาลทหารเมียนมาย่อมกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับเผด็จการทหาร เชฟรอนอ้างว่าการตัดสินใจถอนตัวครั้งนี้กระทำด้วยความรับผิดชอบเป็นระเบียบและปลอดภัยตามกฎหมายระหว่างประเทศและการคว่ำบาตรทางการค้า ย้อนกลับไปในช่วงหลังรัฐประหารเชฟรอนและ Total Energy กลุ่มบริษัทพลังงานจากฝรั่งเศสซึ่งเป็นหนึ่งหุ้นส่วนร่วมกันในโครงการในขณะนั้นประกาศหยุดการรับส่งเงินจากธุรกิจยาดานาทันทีเพื่อป้องกันไม่ให้มีเงินของทั้งสองบริษัทรั่วไหลไปสนับสนุนคณะรัฐประหาร ก่อนที่ Total Energy จะถอนตัวไปเต็มตัวในปี 2565 ส่วนเชฟรอนก็ทยอยขายสินทรัพย์ถอนตัวออกจากโครงการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2564 ก่อนที่ในวันจันทร์ที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาเชฟรอนจะออกมาประกาศถอนตัวจากยาดานาอย่างเป็นทางการ พร้อมประกาศโอนหุ้น 41.1% ให้กับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.ของไทย การโอนหุ้นในครั้งนี้ทำให้ปตท.สผ.กลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของโครงการยาดานาและหุ้นส่วนในโครงการหนึ่งเดียวของรัฐบาลทหารเมียนมาโดยถืออยู่ทั้งหมด 62.96% ขณะที่ MOGE ถืออยู่ 37.04% นักวิเคราะห์มองว่ากิจกรรมในเมียนมาทั้งหมดของปตท.สผ.รวมถึงยาดานาบวกซอติก้าคิดเป็นประมาณ 8% ของยอดขายรวมของรัฐวิสาหกิจไทยแห่งนี้ โครงการยาดานาเป็นแหล่งผลิตก๊าซธรรมชาติที่ตั้งอยู่ที่อ่าวมอตมะทะเลอันดามันเมียนมาห่างจากชายฝั่งที่ใกล้ที่สุดราว 60 กิโลเมตร แรกเริ่มเป็นความร่วมมือระหว่างองค์กรท้องถิ่นและบริษัทน้ำมันจากชาติตะวันตกเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบท่อส่งก๊าซบนพื้นดิน รวมไปถึงแท่งขุดเจาะและระบบท่อส่งก๊าซใต้ทะเล ค้นพบก๊าซธรรมชาติในพื้นที่นี้ครั้งแรกเมื่อปี 2523 และการพัฒนาแหล่งผลิตก๊าซยาดานาก็เริ่มขึ้นในปี 2535 เริ่มผลิตก๊าซสำหรับใช้ในเมียนมาเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2544 ในตอนต้นบริษัท Total เป็นผู้ดำเนินการมีหน้าที่พัฒนาแหล่งผลิตก๊าซและขนส่งก๊าซไปที่ชายแดนไทยเมียนมาภายใต้การร่วมทุนกับอีก 3 บริษัทโดยมีสัดส่วนการถือหุ้นดังนี้ บริษัท Total ถือหุ้น 3% ยูโนแคลถือหุ้น 28.26% ปตท.สผ.ถือหุ้น 25.5% และเมียนมาออยล์แอนด์ก๊าซเอ็นเตอร์ไพรส์ถือหุ้น 15% โครงการนี้เป็นแหล่งก๊าซที่สำคัญใช้ผลิตไฟฟ้าในเมียนมา 30% ของปริมาณที่ผลิตได้ ส่วนอีก 70% ถูกส่งมายังประเทศไทย เพื่อใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าในภาคตะวันตกของไทย โดยปริมาณดังกล่าวคิดเป็น 10-15% ของความต้องการใช้ก๊าซธรรมชาติในประเทศไทย โครงการนี้มีปริมาณผลิตคิดเป็น 1.8% ของกำลังผลิตรวมของปตท.สผ.คิดเป็น 3% ของรายได้ทั้งหมด และทำกำไรคิดเป็น 6% ของกำไรทั้งหมด ขณะเดียวกัน ปตท.สผ.มีโครงการในเมียนมาทั้งหมด 3 โครงการ ประกอบด้วย ซอติก้า ยาดานา และเยตะกุล มีสัดส่วนการลงทุน 80% 25% และ 19% ตามลำดับ ตามข้อตกลงจากกรณีที่ผู้ร่วมทุนรายใดถอนตัวจากโครงการ สัดส่วนการถือครองหุ้นจะถูกจัดสรรให้ผู้ถือหุ้นที่เหลือเท่าๆกัน มาถึงวันนี้โครงการนี้จึงเหลือเพียงรัฐวิสาหกิจของไทยกับของรัฐบาลเมียนมาเท่านั้น ยิ่งหากสามารถแสวงหาสันติภาพในพม่าได้เร็วเพียงใด ความยุ่งยากที่กระทบไทยก็จะยิ่งผ่อนเบาได้เร็วขึ้นขนาดนั้น การเสนอตัวเพื่อเป็นคนกลาง เพื่อไกล่เกลี่ยให้ทุกฝ่าย หาทางเจรจาร่วมกันในพม่า จึงมีความสำคัญเร่งด่วนมากขึ้นทุกที คอลัมน์กาแฟดำ